สวัสดีค่ะ โบจาก MG ช.เอราวัณนะคะ วันนี้ค่ะโบยืนอยู่จุดส่งมอบรถนะคะ รถคันนี้ค่ะ พร้อมส่งมอบให้กับคุณกัลยาณีค่ะ หรือน้องเป้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มั่นใจและก็เชื่อใจมาออกรถที่โบนะคะ รถคันนี้ค่ะบอกเลยว่าตอนนี้เป็นกระแสร้อนแรงมาก ลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อโบนะคะว่าทำไมเจอโบทุกครั้งจะต้องเป็นรีวิว HS ทุกครั้งเลย เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ส่วนลดนะคะ กับออปชันที่ได้มาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโบอธิบายนิดนึงนะคะ เคสนี้ทำไมถึงพร้อมส่งมอบและจบเลยทีเดียว น้องเป้ค่ะ ก็คือสนใจเป็นรถSUV นะคะ ซึ่งจริงๆลูกค้ามีเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่วันนั้นที่มาค่ะ มาชมรถ พร้อมดูทั้งภายในแล้วก็ทดลองขับ แล้วก็วันนั้นก็ไม่ไปดูอีกแบรนด์หนึ่งเลย พร้อมจบที่ MG ช.เอราวัณเลยนะคะ กับรุ่น HS รุ่น X นะคะ ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ MG HS รุ่น X นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาทค่ะ พร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะ 25 ระบบเลยนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะมีแต่งหล่อด้วยเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะของซันโตแบบ limited นะคะ แบบ limited เป็นยังไงก็คือด้านหน้าค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นขีดแดงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูรอบๆได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะที่ อย่างที่บอกค่ะ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังเป็นขีดแดงเหมือนกัน ก็จะดูโดดเด่นนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์สีดำด้านนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอะค่ะ แจ้งได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นชุดแต่งซันโตแบบ limited นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ บอกเลยค่ะมาที่โบโปรโมชั่นเด็ดแน่นอนนะคะ ก็ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ โบส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยนะคะ วันรับรถจะมารับรถที่นี่ก็ได้ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ วันรับรถคือวันพิเศษสำหรับคุณค่ะ